กูทำไงแล้วกูกูกดหยุดอัดคลิปไปแล้วเพราะมึงเปิดเพลงไงแวน
ที่เปิด
แล้วใครเปิดไอ้วะชีวิตโดนทำลายอะไรมึงเนี่ย
จะตะโกนทำไมวะ
เฮ้ย กูกูอาละวาดแล้วเนี่ย เห็นกูไหม
เด็กมาว่าดู
ฟ้า ก็เดินออกไปมีตะกร้าฟ้าอยู่ตรงตู้ฟ้า
โอ้กูอยากให้มันถึงสักหมื่นเร็วๆว่ะจะได้ไปแคสเกมมันฟรีเย้
ไอ้อยู่ตรงกาเทียมนี่หว่า
เออ
นี่
โทษประเทศ
ขวามือ
ทำไมเพื่อนเปิดเพลงไม่โดนวะ เออสัตว์ดีสัตว์ดี
แต่ว่าไม่มีอ่ะ
มีอยู่ในตะกร้า
ตุ้มตุ้ม
เป็นแข็งแข็ง
ตุ้ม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  เออมัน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 เก่งขึ้นวะ
หยอดให้ดิ
ความโกรธทำให้กูเก่งขึ้นมึงจำคำนี้ไว้
อืม มึงเก่งมากเลย
จำคำนี้ไว้ว่ามึงต้องตาย
มึงก็ต้องตายเหมือนกัน
อุ้ยยิงแรกแรกแรก เกือบไปแล้วแม่ละเพื่อน
เฮ้ยมันจะปาระเบิดเก็บศพกูดิวะ
เอาไปแดงเลย
ชีวิตแม้โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันก็ไม่โดนทำลาย แก้วนี้วะ
กำลังจอบมึงเลย
อืม
เฮ้ยและตัวและตัวตำรวจโอ้โห
กูเหลืออีกหนึ่งนาทีมาต่อ
แป๊บหนึ่งนะ
หลบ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 
ตัวตำรวจอะไรวะเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นหนึ่งวัน เพิ่ม อี พี ยี่สิบเป็นร้อยสามสิบสองว้าวแล้วไป
เต้ไปไหนวะเต้ไม่อยู่
ไม่เล่นไปหาห้องอื่นเล่น
ปามห้า
ฮะ
นี่แม่ห้องสอนเหรอ
ไม่เอาเล่นทำไมเล่นกับมึงนี่แหละคนดูเขาอยากให้เห็น
อ่า
เออแล้วแต่มึงไปแม่งทั้งงานแยกห้อง
เออไปไป
ป่าป่าป่า
แยกห้อง
อืมเลิกเล่นเลยเล่นเกม
ชีวิตแค่โดนชก โดนใจตลอด ที่จะเกิดมา ก็ยังไม่รู้ แล้วที่แต่ความที่เธอ
เด็กมันเป็นอยู่แล้วด้วยมั้ง
หืม
เฮ้ย
ว่า
เด็กแบบนี้อยู่แล้ว
อืม อีพวก นักศึกษาอีพวกคนกรุงแม่งชอบไปมองว่าคนนอกๆแม่งทำอะไรไม่เป็นควาย
จะเป็นในชีวิต
โอ้
กู ถ้ารับ พันปักษา มึงเจอพัน
พันปักษา ยาอู้ โดน
ไม่เคยโดนกูหรอก
พันปักษา ยา ฮะ
ความโกรธจะทำให้กูแข็งแกร่งขึ้นเพราะฉะนั้นกูเอาอะนะ
หนูไม่หิวข้าว แล้วหนูอิ่มแล้วอ่ะ
กูจะอาละวาดละ โอ้ ตอนนี้ตอนนี้ใครยิงกูค้าหมด เอา มึงชอบบุกฐานคนอื่นนักอะ ชอบเหรอสนุกเหรอกูเล่นไหม ไม่ดูเลย
มาเลยเพื่อน
เดี๋ยวมึงใช้คิดเดี๋ยวมึงเจอปืนที่แม่งแรงกว่าคิด
โอ้โหมันมาแล้ว เฮ้ยยิงไม่โดน
มึงไม่รู้อะไรกูหรอก ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
เออ
เธอ คนที่ไม่เคยคิดถึงคำว่าเพื่อนอะยังไงก็เป็นได้แค่เศษสวะมึงจำคำนี้ไว้กูเอามาจากนารูโตะ
กูก็ดูมาเสียงสว่างเออ
มึงด่ากูเศษสวะ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เลยว่าที่โรงเรียนแม่งจะเป็นยังไงมึงจะมึงจะเก่งเหมือนใน PB ไหมที่โรงเรียนอะ สุดท้ายแม่งก็ต้องลอกการบ้านกู
แหมเกมก็เกมเว้ย
สว่างเลยอะสว่างออนไลน์ไง
มึงก็สวะออนไลน์กูไม่ใช่สวะ กูมันคนดี ไม่เหมือนมึง
มันอยู่ไหนวะ
แต่กูเผยความจริงไหม
มาล้างเผยอ๋อ ขอร้องกดร้องแย่
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวแม่งรู้เลย โอ้
หยอด หยอด
เฮ้ยอักโหดเว้ยกูเล่นอักแล้วแม่งโหดว่ะ
มึงอะเหมาะกับรัก มันนี่เหมาะกับซองควงเพื่อน
มึงอะแล้วตองควงเป็นคนที่ทำให้กูทำภารกิจได้สำเร็จมากที่สุด ทำไมกูต้องเชื่อมึงอะ มึงอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหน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  มึงดู เดี๋ยวมึงมาดูรอยปืนที่กูทำไว้ อ่อน
อืมโอเคค่ะ อาร์ตต้องเล็งนะมึงถ้าเล็งจะจะ
กูไม่เลงอะไรทั้งนั้นนะกูยิงมั่วเลย
ถ้าเล็งจะแม่งขึ้น ถ้าไม่เล็งมันจะไม่ดี
เฮ้อ ในวงแหวนก็ต้องเอามึงผา มึงรู้เลยเดี๋ยวรู้กัน มึงออกมาดิ อย่าเก่งกันในซอก
ดีใจค่ะ
คงต้องใช้ตาแล้วแหละ
มึงอย่าคิดว่ากูยังไม่กูมึงอย่าคิดว่ากูยังไม่ได้ใช้กูใช้อยู่
คนนี้ที่เป็นตาเทพ
เดี๋ยวมึงเจอมาติเย่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กูซัดแม่งเลย
เปลี่ยนเป้าก่อน เริ่มเปลี่ยน
โอ้ย คิดหรืออาร์ต อาร์ต อาร์ตกับ
เพราะ ของอัตตาย
ความจริงมันยังไงก็ไม่เปลี่ยน Shadow Lock ก็คือ Shadow Lock โอ เอ เอส ก็คือ โอ เอ เอส
แล้วมันอยู่ไหน
เฮ้ย โดนไหมเจ
อะ
โดนไหม
โดนสองนัด
มึงทำอะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไร เลือดเลือดอะไร
เมื่อเหลือหกแปด มัน
ไหนกูลองดูดิซีไฟแม่งแปะใต้หลังคาได้เปล่า ยืนอยู่ตรงนั้นแหละยืนอยู่ตรงนี้ เฮ้ยขึ้นไปยืนอยู่ตรงนั้นไป จะแก้ระเบิดกูเร็วไปอีกล้านปีเว้ย
ไปเลย ไปแล้ว ไม่กลับมาเล่น
เจไปไหนวะ เยี่ยมฉายาใส่ติดข้องแล้ว แต่ฉายาแค่นี้
ประชากรกว่า แปดร้อย ล้านชีวิตอดอยากเรื้อรัง